คิดมากไปหลังจากกลับไทยหรือมโนไปเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาคุยเรื่องเพื่อนนะคะ เนาะ เรื่องเพื่อนของยายจ๋าเลย เพิ่งกลับมาจากเมืองไทย ใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องขา นะ กลับมาเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆ แล้วสังเกตสามีแปลกๆ ว่างั้นคิดมากไปหรือเปล่าไอ้จ๋า ไปติดผู้หญิงหรือแอบไปหลอยมีผู้หญิง เอ้า ไปด้วยกันไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันหรอ ก็เลยว่าอย่างนี้ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ แต่กลางวี่กลางวันเขาไปนวดไปนั่นไปนี่ เขาก็ไปคนเดียวของเขา ไว้ใจได้ป่ะ ว่างั้น อ่ะแล้วค่ำๆคืนๆเขาหลอยไหมอ่ะ ก็เลยถาม ก็ไม่ได้หลอยนะ ว่างั้น <laughs> เออ ก็ไม่ได้หลอยนะ สังเกตดูสิ ผัวตัวเองอย่าไปคิด อย่ามโนว่ามีอะไรก็ถามไถ่ เออ ขัดข้องหมองใจอยู่กันมานานแล้วเนี่ยนะ สิบกว่าปีแล้วมาเสียยามแก่เหรอ ยายจ๋าก็เลยพูดอย่างนี้ <laughs> ก็พูดขำๆ แกว่างั้น เพราะแปลกๆ ตั้งแต่กลับมานะ หลบซ้ายหลบขวา ว่างั้น อืม <laughs> ความระแวงของหญิงไทยนะคะ อยู่กันนานไปมีความรู้สึกว่าความรักผัวหาย <laughs> อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะ โปรดสังเกตตัวยายจ๋าไปเมืองไทยนี่บอกเลยเกาะติดทุกสถานการณ์นะ <laughs> แต่เราต้องมีเทคนิคอย่าให้เขารู้สึกหงุดหงิดนะ การไปเมืองไทย บอกเลยว่าตัวยายจ๋าถ้าอยู่ที่นี่จะไปไหนไม่เคยรู้สึกหวงหึง หรืออะไรเลยนะ สำหรับว่าถ้าสมมุตินะชีวิตเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสามีชอบฝรั่ง หรือว่ามันมีแฟนที่นี่ ยายจ๋าไม่เสียใจเลย เออ ถ้าเขาเลือกที่จะมีฝรั่งนะคะ เพราะเรารู้ว่านิสัยฝรั่งเป็นยังไงการดูแล คนไทยเราได้เปรียบอยู่แล้ว ป้าป้าสวัสดีครับ ล้างชามให้เมีย <laughs> เอีย อุ้ย เก็บมือเต็มเลยว่างั้น อ่า กินข้าวอิ่มนั่งป้อนี่ไง ปล่อยให้ผัวเก็บนะคะวันนี้ <laughs> เนาะ ถ้าฝรั่งเปลี่ยนไปจริงๆนะ ถ้าคนไม่มีใจ เนี่ย มันก็มีแววออกได้ชัดเจนนะคะ ก็เลยพูดอย่างนี้เนาะ อ่า แล้วปกติแกเป็นยังไงบ้าง อืม ก็ปกตินั่นแหละ แต่ว่าก็จะมีบ้างแอบเล่นโทรศัพท์นั่นนี่ เออ ก็ลองดู แกล้งหยอก แกล้งแหย่ไป เออ อะไรเหรอ อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ หยิกแก้มหยอกก็ตบจูบอ่ะ อ่ะพี่ว่าหัวกันอยู่ <laughs> พี่ก็สังเกตอยู่ว่างั้น ลองดู แกว่านะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น หรือถ้าเป็นอะไรนี่นะ พี่ไม่ยอมโดยเด็ดขาดนะ สิ่ง เพราะว่าแกก็เริ่มต้นด้วยกัน สร้างมาด้วยกันเช่นกันนะคะ ไม่ได้ เป็นสมบัติที่มีมาก่อนนะ สามีแกก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ก็คือ อ่า อยู่มาด้วยกัน เริ่มต้นสร้างด้วยกัน ทำงานด้วยกัน แล้วก็มีลูกร่วมกัน แล้วแกก็ไม่มีลูก อ่ ผัวผัวก็ไม่มีลูกฝรั่งนะคะอันนี้ก็เลยโอ้ยอย่าคิดไปไกลจนถึงขนาดนั้นมองจุดตรงกลางซะก่อน นะเออ <laughs> ไม่ใช่ว่ามาดูวิดีโอยายจ๋าแล้วเอาไป ฟุ้งซ่านนะเคสของพี่ยังไม่ถึงขั้นนั้นบางครั้งเราอาจจะมโนไปเองเออ แล้วการใช้จ่าย เงินทอง นะค่ารับผิดชอบที่นี่เราก็ช่วยกันอยู่แล้วแกว่างั้นเออจริงๆตรงนี้พี่ control เขาไม่ได้นะแกว่าอย่างนี้นะแก control เขาไม่ได้นะถ้าสมมุติว่าเขาส่งเงินไปให้ อ่าคนไทยจริงๆเนี่ยสาวๆทางเมืองไทยจริงๆเนี่ย นะอันนี้คือความรู้สึกที่พูดคุยกันเนาะจริงๆนะบางครั้งเราก็เข้าใจนะคะว่าคนไทยเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าผัวใครเมียใครถ้าเขา หาเงินได้เนาะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะการดิ้นรนเพื่ออนาคตตัวเองแต่ก็ขอฝากมองนิดนึงนะคะผู้ชายสมมุติว่ารู้ว่าเขามีเมียแล้วเขาทิ้งเขาทิ้งเมียของเขามาเอาเราเนี่ยลองย้อนคิดดูซิว่า ความรักนั้นน่ะมันจะยืดยาวได้จริงเหรอ เออลูกเขาเมียเขาที่มีอยู่ด้วยกันนะคะแล้วเขายังทิ้งได้นับประสาอะไรแค่เรา เอออันเนี้ยอันเนี้ยอยากฝากสาวๆทางเมืองไทยนะคะถ้าคิดที่จะหาผัวฝรั่งหรือว่าหาคู่ที่จะมา อ่าสร้างหลักปักฐานหรือมาสร้างชีวิตให้เราดีขึ้นเนี่ยเลือกตรงนี้นิดนึงนะคะฝากจริงๆเนาะอ่าการที่เราหาอนาคตเพื่อตัวเองอันเนี้ยมันไม่มีใครผิดใครถูกนะคะไม่มีใครผิดใครถูกบางทีฝรั่งอ่ะหลอกเราด้วยซ้ำว่าไม่มีเมียบางคนน่ะบอกด้วยบอกด้วยซ้ำนะคะมีคอร์สน้องหนึ่งที่เคยเล่ามาแล้ว อ่ามีเมียไทยอยู่ที่นี่แต่กำลังจะทิ้งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวหย่าแล้วฉันจะมาเอาเธอไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหน้าตาเฉยก็มีนะฝรั่งพวกนี้ใช่ว่าจะเชื่อได้ทุกคนนะคะพี่น้องคะ <laughs> เออนะ เออบางคนก็พูดตรงๆว่ามีเมียแต่ทีนี้เขาก็คิดแค่สนุก แล้วอย่างอย่างฝ่ายไทยเราก็แค่เออไม่เป็นไรนะแค่ได้ค่าข้าวค่าห้องค่านั้นค่านี้ก็ยังดีแต่ทีเนี้ยพอสัมพันธ์กันแล้วเนาะ เออฝ่ายเราติดขึ้นมาสิอันเนี้ยพลาดนะ อันนี้คิดถึงตัวเองด้วยนะคะทำไมถึงระวัง เนาะที่ผ่านมาเราระวังมาได้แต่วันข้างหน้าก็ไม่รู้เช่นกันนะคะแต่ก็ป้องกันตัวเองทำไมถึงระวังตรงที่ว่าอย่าให้สามีได้ไปชิมของแซ่บ <laughs> เพราะว่าเขาจะติดใจของเฮาบ่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยอยู่โดนแล้วมันก็จืดกระซืดเนาะเออธรรมดา <laughs> ใช่ไหมตรงนี้แหละเออพี่ก็คิดอย่างนั้นแหละอืม <laughs> แล้วรอบนี้เราทำไมรู้สึกว่าพลาดไปกันกี่ครั้งแล้วทำไมไม่เห็นมีอาการเอาก็เห็นว่าเงียบเนาะช่วงโควิดนะอืมแกก็ปล่อยไปเดินอะไรอย่างนี้ไงนะช่วงนี้ยิ่งช่วงวิกฤตนะเอออ่าเงินทองหายากนะพี่นะห้าบาทสิบบาทเออยังไงก็ครัวไว้ก่อน เราก็พูดกันขำๆนะคะพี่ก็บอกอืมพี่ก็วางแผนเลยนะแกว่าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นหรือรู้ว่าส่งเงินไปทางเมืองไทยหรือว่านอกใจพี่จริงๆนี้พี่จะเคลียร์ให้จบเลยอืมอ่ะนึกยังไงถึงเอาตรงนี้มาพูดกับน้องอ้าวถ้าทำให้พี่เจ็บใจพี่จะเอาแบบเมียฝรั่งใจเด็ดเลยเพราะพี่ก็ทำครึ่งต่อครึ่งเช่นกันซื้อบ้านร่วมกันมีลูกด้วยกันสับสร้างเริ่มต้นมาด้วยกันแกว่างั้น <laughs> ก็เลยว่าสิ่งถ้าพี่เย็นพอนะถ้าเขาเป็นจริงบางทีเราหันหน้าเข้าคุยกับเขาเลยไหมอ่ะบางทีเราอาจจะมโนหรือคิดไปเองก็ได้เออพี่ก็ยังไม่กล้านะอืมจริงๆแล้วพูดเล่นหยิกแกมหยอกอะได้นะถามว่าเออไปเมื่อกี้เนี่ยแอบไปเหล่สาวหรือเปล่าเป็นยังไงอะไรมีความรู้สึกทำไมต้องมีความลับเราก็พูดเล่นได้เออเดี๋ยวพี่จะลองดูว่างั้นก็เลยโทรมาคุยกับยายจ๋าก่อนงั้นการที่เราปรับตัวทะเลาะเพื่อเคลียร์เคลียร์เพื่ออยู่เผื่อเขารู้ปั๊บเอยเขาอาจจะถอยหลังแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดปล่อยละเลงหรือว่าทำหลบทำหลีกแล้วเขายิ่งจะสนุกพอเขาสนุกแล้วมันอาจจะเตลิดเตลอแล้วเราอาจจะดึงกลับไม่ไหวนี่คือสิ่งที่ยายจ๋าแนะนำพี่เข้าไปนะคะเออมันอาจจะดึงกู่ไม่กลับแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ถลำอะไรมากมายยังไม่ได้ส่งเงินส่งทองอ่าเราอาจจะดึงกลับได้ก็ได้เขาอาจจะนึกถึงอนาคตในสิ่งที่อ่าเราสรรสร้างมาด้วยกันแล้วก็ลูกด้วยอ่านะอย่างน้อยก็เคลียร์ในหัวใจพูดให้เขารู้ว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเขายังไม่ยอมรับก็ค่อยสังเกตไปสังเกตไปก่อนดูอาการของเขาไปก่อน <laughs> นะว่าเขาจะเป็นยังไงถ้าเขารักทางนู้นจริงๆสมมตินะถ้าไปติดจริงๆเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้หรอกผู้ชายอ่ะถ้ามีใจอื่นบอกเลยว่าอาการยังไงก็ออกนะนั่นคือสิ่งที่ชัดเจนมากๆอืมนึกจำได้ไหมก็เลยย้อนถามพี่เขาว่าตอนที่แฟนพี่รักพี่อ่ะเออเห็นไหมแค่ไอ้แกกลับมาก่อนแล้วเรายังไม่ทันได้มาพี่ยังไม่ทันได้มาน่ะแกยังตะกุยโวยวายโทรหาทุกๆวันอันเนี้ยถ้าเกิดหลงรักใครมันก็ต้องมีอาการมา <laughs> เออแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายเพียงแค่โทรศัพท์หลบหลีกแกว่างั้นโทรศัพท์เนี่ยปกติจะหน้าทีวีหรืออะไรก็ตามเขาก็จะวางไว้ทั่วได้แต่ปัจจุบันกลับหลบหลีกแกว่าอย่างนั้นหลังจากกลับมาจากเมืองไทยเนาะเออเรื่องนี้ก็ตัวยายจ๋าเนี่ยกลัวเลยแหละบอกตรงๆนะคะกับการไปเมืองไทยกับการระมัดระวังในส่วนนี้แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะถ้าเราจิตตกหรือคิดแย่ๆทุกเรื่องสิ่งเหล่านั้นแหละมันจะจูนเข้ามาหาเราอันนี้คือมุมที่ยายจ๋าคิดนะคะยายจ๋าบอกสามีเสมอเราไปที่ไหนเราก็จงมีความสุขด้วยกันเหนื่อยด้วยกันลำบากด้วยกันฉันไม่ว่าอืมแต่ถ้าเธอหมดรักให้บอกฉันเลยฉันจะไม่เสียใจเลยอย่าให้รู้ทีหลัง นะยายจ๋าพูดอย่างนี้อย่าให้รู้ทีหลังแต่ถ้าเมื่อไหร่ฉันบอกว่าที่รักเธอไปเถอะเธอจงรู้เลยว่าฉันไม่เอาเธอแล้ว นะคำพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดที่ให้เขารู้ว่าเรารักเขาสองให้เขารู้ในความรู้สึกว่าเราเป็นคนยังไงไม่ใช่กลัวและยอมอย่างเดียวสาม การที่ อ่าเขาหมดรักเราได้เราก็พูดได้เหมือนกันถ้าเราหมดรักเขาแล้ว ถ้าฉันบอกให้เธอไป อันนั้นเธอรู้เลยว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้ว มาอย่าให้มีความรู้สึกว่ากลัวกลัวแล้วอ้อนแล้วยอมทุกอย่างให้เขาแสดงออกเตลิดเตลอนะจนที่ไม่เห็นหัวเรา นะจริงๆนะหลายๆคนแนะนำถูกยายจ๋าชอบมากป๊าป๊าประตูปิดไม่สนิทนะ อะไรก็ ปิดประตูไม่สนิทล้มตอกตับตับเดียวเหาะ <laughs> นะนั่นคือความจริงนะคะการที่ มีผัวฝรั่งมีแฟนฝรั่งนะคะ เออแล้วก็วอนก็คือฝากถึงสาวๆด้วยการที่จะก้าวมาอยู่ที่นี่นะอ่ามีเคสหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ว่ามาปุ๊บปั๊บแล้ว อ่าส่งเงินอยู่ทางบ้านมานานเนาะดูแลกันมานานดูเลิศหรูมีเงินส่งทุกเดือนแต่พอมาปั๊บรับสภาพไม่ได้ไม่ยอมอยู่นะคะแต่กินเงินเดือนฝรั่งมาหลายปี อืม อันนี้ก็น่าเสียใจแล้วก็น่าสงสารฝรั่งเพราะไม่ให้โอกาสฝรั่งเลยนะคะชีวิตจริงอย่าคิดว่าเลิศหรู ฝรั่งให้เงินเมืองไทยได้ใช่ว่าที่นี่เขาจะหรู นั่นคือสิ่งหนึ่งนะคะฝรั่งเนาะอย่าลืมว่าเงินสองร้อยยูโรเขาตีเป็นไทยเท่าไหร่ นะแต่ชีวิตจริงอยู่ที่นี่ถ้าคุณคิดจะเลือกบางทีบุญวาสนานะคะเหมือนซื้อหวยอ่ะเออมาเจอความจริงแล้วรับไม่ได้เพ่นกลับบ้านแนบอันนี้ยายจ๋าก็สงสารฝรั่งเลยนะ <laughs> เออสงสารฝรั่งเลยนะตรงที่ว่า โหน่าจะให้โอกาสเขาสักนิดนึง ในเมื่อเขาก็ส่งเงินให้กินมาตั้งนาน นะถ้าเขาได้เมียมาเขาก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงขยับขยายหรือว่ายังไงอะไรก็ค่อยให้โอกาสสักนิดนึงกับสิ่งที่เขา ได้ช่วยเหลือเนาะเออ อันนี้ก็เจ็บปวดมันก็อยู่ที่บุญวาสนานะคะฝรั่งดีก็เจอคนไทยไม่ดีก็มากมายคนไทยดีแสนดีเจอฝรั่งเร็วๆก็เยอะนะคะอันนี้ขอฝากเลยเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ พี่เขาก็เหมือนกันนะเจ้าของเรื่อง อย่าจิตตกจนเกินไปสมมติว่า จับได้จริงๆเรามีโอกาสหนึ่งต้องนิ่งสองข้อมูลต้องพร้อม สามนะคะ เคลียร์เนาะถ้าเรายังรักกันอยู่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยแต่ต้องหยุดนะ อืมแต่ถ้าไม่หยุดนะปากดีบอกฉันเลิกแล้วเลิกแล้วแล้วยังเลี่ยราดอันเนี้ยอย่าเสียเวลาให้โอกาสคนเลวนะยายจ๋าพูดอย่างนี้เลยแต่ตอนนี้อย่าพึ่งเพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์ตัวเองยังมโนอยู่ในสมองอยู่คนเราเนี่ยยายจ๋าอยากบอกว่าการที่คิดอืมแล้วเพ้อว่าเขาจะเป็นนั่นเป็นนี่อยู่คนเดียวโดยไม่เปิดใจคุยกันเนี่ยนะความทุกข์นั้นมันจะตกอยู่ที่เราแต่ถ้าเราเปิดใจหรือเราตั้งใจดูจริงๆแล้วมันเห็นชัดทีนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เราควรตัดสินว่าเราจะเจ็บแล้วจบหรือจะยอมรับในส่วนที่ยังได้กับเขาอยู่นั่นคือสิ่งที่เราตัดสินใจคนไทยเราอยู่ที่นี่มีหลายกรณีที่ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังกรณีผัวรวยแต่ดีให้ได้ทุกอย่างแต่นอกใจอันนั้นเขาดึงเลือกเงินอยู่กับลูกอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวสิทธิคำว่าจดทะเบียนคำว่าเมียเขาให้เกียรติไม่เอาผู้หญิงมาเข้าบ้านเห็นไหมมันก็เป็นการเลือกที่ไม่มีผิดมีถูกนะคะมันอยู่ที่สิ่งต้องการของเราถึงแม้คนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนโง่ก็ตามที่ให้ผัวนอกใจก็ตามนะคะถ้าเราได้ในสิ่งที่ต้องการและยอมรับในมุมนั้นคนไทยหลายคนอยู่ได้นะคะอืมแต่ถ้าเราเข้มแข็งพอเฮ้ยอยู่ไปกับเขาเนี่ยอยู่หรือไปก็เท่ากันเพราะอะไรทุกอย่างเราก็ทำเสมอภาคอันนี้ถ้าเราเข้มแข็งได้เราก็จะมีเกียรติในตัวเองนะคะการมีสามีถึงแม้เราจะไม่ได้เขาทั้งร้อยอยู่ต่างแดนหารคนละห้าสิบห้าสิบนี่ก็ถือว่าโชคดีนะคะถือว่าถือว่าเรายังไม่ต้องจกเงินทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะดูแลตัวเองนะมันไม่ง่ายสำหรับยืนหยัดอยู่ที่นี่ได้ถ้าเรายังมีภาระคือครอบครัวของตัวเองลูกที่นี่แล้วก็สิ่งสำคัญคือภาระใหญ่ปัญหาโลกแตกก็คือครอบครัวทางเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องที่เราแบกภาระอยู่นะคะนี่คือหยิบยกเพราะทุกคนมีตรงนี้ห่วงรักนะช่วยเหลือโดยไม่นึกถึงตัวเองนะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งและปัญหาเหล่านี้บางครอบครัวก็ทำให้มีปัญหากับสามีเพราะเรื่องเงินเงินทองทองเห็นเมียทำงานไม่เคยมีเก็บเลยเออส่งแต่บ้านนะส่งแต่ครอบครัวตัวยายจ๋านี่ก็เกือบโดนเหมือนกันเกือบสาย <laughs> แต่ยังไม่เคยโดนสามีบ่นเนาะอ่าเพราะเราก็ยังมีเกณฑ์ระหว่างเก็บกับระหว่างให้นะคะกับการที่เขาเรียนรู้ให้กับเราเนาะต้องขอบคุณจริงๆคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะความอย่าปล่อยให้ตัวเองมโนไว้นานนะคะถ้ามองแล้วเฮ้ยเรื่องมโนมันจะเป็นจริงเราก็ต้องเก็บหลักฐานเพื่อ ที่จะให้เรา เลือกทาง แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าจะเดินหน้าไปยังไง ไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหนเลือกจะอยู่แบบคนโง่หรือเลือกที่จะก้าวไปแบบใจเด็ดหรือว่าเลือกที่จะเจ็บแล้วอยู่กับเขามันก็สิทธิ์ของเรา นะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้ทุกท่านมีพลังขอให้ทุกท่านจงภูมิใจในตัวเองขอให้ทุกท่านกล้าที่จะให้โอกาสตัวเองถ้าเจอคนเลว นะย้ำเลวแล้วไม่มีให้ เลวแล้วยังเหยียดหยามเลวแล้วยังทำให้เราเจ็บเออเอออันเนี้ยอย่าทนทนแล้วไร้ค่าอย่าทนนะคะทนแล้วต้องได้คุณค่าได้สิ่งที่เราต้องการมาทดแทนนั่นคือความจริงที่เราควรเลือกนะคะพี่น้องคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเจอคนดีเจอคนให้นะคะเจอคนที่รักเราและดูแลเราไปตลอดค่ะสวัสดีค่ะ